สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Loong Play Game Channel วันนี้พามาเจอกับแมงมุมสาวอ่าเจ้า Second Sister เราจะเข้าไปนี่มันเริ่มในบทที่ สี่ นะครับ เอ้ย ไม่ได้จะเข้าไปแบบเนี้ยเขาจับเราได้ แปลงร่างซะหน่อยไว้ไอ้น้อง อืม เดี๋ยวพี่จัดการเอง มีใครอยู่ไหม เปิดเปิดเปิด มาหาใครวะ อ๋อ พวกเจ้านั่นเอง
二位元老，里头正排筵席，快请进来饮几杯薄酒吧。
มีอะไรหรือ ยินดีต้อนรับ เชิญข้างใน เรามาส่งของขวัญ เฮ้ย เข้ามา ได้ครับพี่ โอ้ยเข้าไปได้มันต้องมุด โอ้ยโอ้ยอืม บ้านนี้ใหญ่โตน่าดู เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้สักครู่นะ เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนนะเนี่ย โอ้ ฟึบ อะไรวะ ติดกับมันหรือเปล่าวะเนี่ย
哟，
สวัสดีครับ
二位贵客，怎来的这般迟啊？
พวกท่านยินดีต้อนรับ
你们家夫人这次又没来吗？
呃，夫人碍于身份，
ในการที่เข้ามาในงานวันนี้
不便在下界露面。呃，但她心里一直记挂着各位，特差小的送来这份薄礼。
พูด พูดอะไรกันภาษาจีนฟังไม่รู้เรื่อง
夫人说了，呃，盼仙姑
อ๋อเรายินดีที่จะเอาของมาให้
早日康复，早日
อืม
上天一叙。
夫人未来，实是可惜。
บอกว่าอะไรนะเหมือนว่ามาไม่ได้เลยฝากของมาให้อะไรประมาณนี้
我们可是备了一出好戏要唱，
พวกนี้มาเรามาส่งของ
专意等了这许久嘞。
รู้สึกเหมือนจะจับได้นะ
而今礼被偷了，
ว่าเป็นตัวปลอมมา
人被杀了，
นี่เอาเข็มอะไรออกมา
不如
ฟึบ
拿你两个顶缸吧。
我们不过是办事的下人，奶奶这是扯什么笑话呀？
เราแค่เอาของมาส่งครับ อะไรประมาณนี้
猪八戒，
อ้าว
我知你生得丑，怕见人，
จำจับได้เว้ย ว่าเป็นตือโป้ยไก่
但也不用要顶着另一张猪脸哄我母亲吧。
<laughs> แม่ ในเมื่อโดนจับได้อย่างนี้ ก็แปลงร่างกลับคืนสิ <laughs> แม่เจ้าหนูน้อย
没眼色！我老猪一心向佛，
สาวน้อย แม่ปล่อยพวกเราเข้าไปดีกว่า
你母亲也不知哪一位，且得等着。
好薄情的人！当年你在这岭上杀人放火，毁他清誉，如今却都不记得了。
ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
情欲，
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าจะทำอะไรข้าได้
都做野妖精了，还有脸提什么清誉？
มีอะไรก็ว่ามา <laughs>
我说呢，原来你就是那蜘蛛精的小辈。
เข้าใจว่า
罢了罢了，
สาวน้อยคนนี้นี่น่าจะเป็นปีศาจ
叫我一声好叔叔，老朱给你几分面子，
อ๋อเป็นลูกสาวเป็นลูกสาวเป็นลูกสาวของ
去那破洞里见见故人。
你乐意去也好，不乐意去也罢，
คนรักเก่าของ ตือโป๊ยก่ายแน่ๆ
可不由你了。
แปลงร่างแล้ว The Second Sister เป็นแมงมุมโอ้โหอลังการ แมงมุมก็ต้องตีเลยครับอย่างนี้ ฟาบหลบก่อนหลบก่อนนี่หลบมาได้ อันนี้เราผ่านบทที่สามมานะครับลุงได้ หอกมาเรียบร้อยแล้วนะการปลดหอกนี่ ต้องไปฆ่าเจ้า อะไรนะไอ้กัปตันทั้งหลายเพื่อได้หอกมาเห็นไหมเนี่ยอ้าวเสร็จสต็อปปุตีปัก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 นี่แทงแทงแทงนะหอกมันจะแทงได้ท่ามันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับแทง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 นี่โอ้เหมาะกับการเอามาใช้กับพวกแมลงพวกนี้จริงๆโอ้โห เกือบไปเกือบโดนดีที่หลบได้สองจุดก็ตีครับอ้าวมันล้มนี้ก็เสร็จสิเสร็จสิตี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  ตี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 แทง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 ฟาดแน่ปับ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 อืมตีโป๊ยไก่ก็มาช่วยด้วยโอ้มันติดมุมจนมุมเว้ยฟาดมันต้องโอ้ยโดนสวนกลับกระเด็นเลยหนีออกมาก่อนหนีออกมาก่อนหนีออกมาก่อนหนีออกมาแทงกินยาอืมเขาสเต็ปหลอกมันมันก็จะยุ่งอยู่กับตัวไอ้นี่ของเรานะครับ เราก็วิ่งถอยออกมาถอยออกมา แล้วก็ชาร์จสามจุดฟาดพัวใกล้ตายละใกล้ตายละใกล้ตายละแทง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 นี่ครับเห็นไหมครับโอ้เป็นหอกที่ดีจริงๆชอบท่าแทงมันอุ้ย กระเด็นอื้อเกือบโอ้เกือบไปอ้าวสต็อปปุตีตีตีครับตีแทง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  ทั้งตีทั้งแทงหลบออกมาหลบออกมากินยาหน่อยอ่ากินยา เอาละครับจังหวะนี้แหละฟาด พัวอุ้ยตายไหมยังไม่ตายเลยอีกนิดนึง ถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน โอ้โห ปึ๊กหลบยังไงโดนหลบไม่ทันครับ เอาสเต็ปหลบมาก่อนชาร์จชาร์จรอหนึ่ง สอง สามเอาละเว้ยรอจังหวะดีๆรอจังหวะดีๆเอาแล้วมันจนมุมมันจนมุม ฟาดลูกนี้พัวเรียบร้อย defeat ครับเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วยังไงต่อ อ่า ก็จะเข้า cutscene นิดนึง โอ้โหร่วงลงมาโอ้โหถึงกับถึงกับมึนครับปีนไม่ขึ้นเลยอ่า เฮ้ย โอ้มันยิงเข็มเข้ามาปักแน่โอ้เสร็จแล้วเนี่ยเจ้าตือโป๊ยก่ายก็จะกลายเป็นว่า ติดพิษนะครับเราต้องไปแก้พิษให้เขาเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูการแก้พิษให้ตือโป๊ยก่ายกันครับ
晦气！你们这些昆虫，披了人皮，穿了人衣，也只会这等阴损勾当。
สวัสดีครับ